โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมพีเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับสังเวียน Minecraft part ที่หนึ่งนะครับ อ่า ตัวแรกที่เราจะสู้นั่นก็คือเบสครับ ขอเลยเบส อย่า ไปสู้กันนะเออเจ็บโอ้เจ็บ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  แอปเปิลทองกินแอปเปิลทอง เออ regen แล้ว regen regen ไปไหนเนี่ย เออชนะแล้วครับ อ่าศึกแรกผมเป็นคนชนะนะครับศึกที่สองครับ เออ เดี๋ยว เอาทำไมจุดไม่ได้ช่างมันนะครับ โอเค มาแล้วมาเลยสองตัวครับ สู้เซ่เขาสู้เซ่เออเจ็บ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 โอ้เจ็บ กดทำไมล่ะเออเออไม่ต้องหนี ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเออเจ็บ จะบินเด้ อยู่ไหนครับโอ้ยเจ็บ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  เอ้ย ลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว โอเคนะครับศึกที่สองผมก็ฝ่ายชนะนะครับศึกที่สาม ห้าตัวปะทะหนึ่งคนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ มาแซ่เข้ามาเด้เข้ามาเด้เข้ามาเด้ไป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 โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ไปลองแอปเปิลทอง กินกินกิน กินกิน กินเฮ้ย นี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ย โอ้ย เออตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย โอเคครับ อืมเฮ้ยเดี๋ยว ไฟดับมึงไง โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กันไปแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe นะครับเอ้ยถอดชุดเกราะก่อน เวลาใส่ชุดเกราะเอ็มมาเล่ามันมืดอ่ะ ผมก็ใช้ชุดเกราะเอ็มมาเล่าสู้นะครับความเออความแข็งระดับเพชรนะครับ นะ ก็ได้ลง mod ไปนะครับ เอ้ย คลิปหน้าอยากให้ผมสู้กับตัวอะไรก็ส่งคอมเมนต์มาเลยนะครับ เอ้ย แล้วก็อย่าถ้าอยากให้ผมสู้กับ ตัวใน mod อื่นก็ให้ ทิ้งลิงก์ mod ไว้ ใต้คอมเมนต์นะครับนะถ้าอยากถ้าอยากให้ผมเล่น mod อะไรนะครับ คลิปหน้าอาจจะได้รีวิว mod นะครับก่อนกลับนะครับยังไม่กี่วันละก็ได้กลับต่างจังหวัดนะก็ไม่ได้อัพคลิปนะขออภัยด้วยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ